สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ สูตรหวยลาวนะครับ สูตรหวยลาวก็ วันนี้ก็เป็นของวันนี้เลยนะครับสูตรหน้าเว็บวันนี้ก็เป็นของวันนี้นะครับยี่สิบห้ากุมภานี้นะครับพฤหัสที่ยี่สิบห้ากุมภา ก็มีสูตรทั้งหมด สี่พัน เจ็ดร้อย กว่าสูตรนะครับ สูตรเลขเด่น สองพัน สูตรสูตรเลขดับ สองพัน สูตรนะครับสถิติ ก็นี่นะครับ อัปเดตทุกวันหลังหวยออกนะครับ ก็มาดูสูตรหวยลาวแม่นๆ อ่าไม่ผิดเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เพื่อให้ง่ายผมขอดู เลขดับ หลักหน่วยล่างนะครับอ่าหลักหน่วยล่าง ก็มีบนมีล่างนะ ก็นี่ครับ สถิติย้อนหลังสามสิบงวดผิดศูนย์ครั้งนี่มีอยู่ สิบหกสูตรนะครับ เราก็เข้าไปดูนะครับ สูตรแรกปึ๊บ ดับนะครับ ดับหลักหน่วยล่าง อันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วยนะครับดับหลักหน่วยอันนี้สูตรได้เจ็ดเลขมันออกแปดก็คือถูกนะครับมันดับเลขดับก็คือมันจะไม่มานะครับ อ่าก็ จำไว้ง่ายๆแค่นั้นเองครับอ่าสูตรคำนวณได้หนึ่ง หวยออกเก้าอ่ามันก็ไม่ถูก ถ้าสูตรคำนวณได้หนึ่งแล้วหวยมันออกหนึ่งแสดงว่าอันนั้นดับผิดนะครับ อ่าอันนี้ก็จะถูกมาหมดเลยนะครับ สถิตินะครับก็ไล่ดู อ่า สามสิบงวดนะครับ ผิดศูนย์ครั้งนะครับ ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมีอยู่ อะไรนะ สิบหกงวดสิบหกสูตรนะครับแล้วนอกนั้นก็เป็นผิดหนึ่งครั้งนะครับ อ่านี่ วิธีดู คือยังไง สมมติสูตรนี้ ผมจะลองทำให้ดูนะครับสูตรนี้ได้สี่เนาะ อ่าสูตรหนึ่งนะครับ เมื่อกี้สูตรแรกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน อ่า F ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่อันนี้ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่นะผมก็จะดู ทั้งสิบหกสูตรดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถึงนี่แล้วนะ หกแล้วก็เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่แล้ว สิบห้า สิบหก อ่า ก็จะมาดูนะครับว่า อ่านี้ได้ศูนย์ ศูนย์เนาะ ศูนย์ปิดไป อันนี้ได้เจ็ด มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็จะมานับดูว่า มันจะดับอันไหนแน่ อันนี้เจ็ดนะครับ สูตรเดียวกับอันเมื่อกี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าผมเปิดสองอันซ้อนกันก็ขออภัยด้วยนะครับ มีแนวโน้มอันนี้ห้านะครับ อันนี้คือวิธีดูเบื้องต้นนะครับง่ายๆดูจากสูตรเลขดับ อันนี้สี่ มันก็คงจะมีทุกตัวหรือมั้งครับเนี่ย แต่มันก็เป็นวิธี อ่านี่ได้ศูนย์อีกนะครับ ก็เรียกว่าชนสูตรนะครับแบบนี้ ศูนย์อันนี้อ่าห้านะครับ ห้ามีอ่าใส่เข้าไป จะได้นับดู อันนี้หก อันนี้หก สูตรนี้ได้แปดโอ้โหมีทุกตัวแล้วมั้งเนี่ย ก็เป็นธรรมดานะครับเราก็ต้องมาไล่ชนเอาอันนี้เก้า อ๋อเก้า เก้า เก้าก็มา อันนี้สามโอ้โหจะครบแล้วครับเนี่ย จะครบทุกตัวแล้วเนี่ย สามเออสองก็มาครบแล้วแบบนี้ หกอ้าวหกหกมียังหกมีแล้ว หกใส่เข้าไป สูตรนี้ได้ศูนย์ ศูนย์ใส่เข้าไป สูตรนี้ได้เจ็ด เจ็ดมียังเจ็ดมีแล้ว สูตรนี้ได้ ห้า ห้าอ่ะ ศูนย์ศูนย์ตัวนี้มีอีกอันนึงเอามาใส่ศูนย์ สี่มีอีกมีอยู่แล้วอ่ะสี่เราจะได้นับกันนะเจ็ด เจ็ดนี้ไม่แน่ใจว่ามันซ้ำไหมเจ็ดอ่ะ เนี่ย เราก็จะได้ เราก็จะได้มาแบบนี้นะครับถ้าเราเอาอ่ะสิบหกสูตรเมื่อกี้มาชนกัน เราก็จะได้เลขศูนย์เลขเจ็ดเลขห้าเนี่ย เป็นอ่าเลขที่ เลขดับ อ่า เลขดับของ อะไร หลักหน่วยล่างนะครับอืม ก็จะได้มาสามตัว ที่น่าจะดับแน่ๆเพราะว่ามีสามสูตรที่มันคำนวณได้เลขนี้นะครับ แล้วมีอีกสองสูตรที่ได้สี่กับหก คำนวณได้สี่มีสองสูตรคำนวณได้หกก็มีสองสูตรที่คำนวณได้นะครับ นอกนั้นก็อาจจะเป็นเลขเด่นไปนะครับ ขาดอยู่เลขหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็อย่างว่านะครับอยู่บ้านก็มีเสียงพ่อเสียงแม่มาเป็นธรรมดา ก็นี่เป็นวิธีนะครับ อ่าอันนี้เราได้อะไรนะ หลักหน่วยนะ หลักหน่วยล่างนะครับ วิธีหาหลักสิบเราก็ไปดูสูตรหลักสิบอ่าดูดับหลักสิบ แล้วก็เลือกเอาเหมือนเดิมนะครับมีกี่สูตรเนี่ย เนี่ยมียี่สิบสี่สูตรเลยนะครับ ที่ไม่ผิดเลยอ่ะ เราก็เลือกดูผลแล้วก็มา ชนสูตรเนี่ย ไอ้เลขดับเราก็ตัดออกไปส่วนส่วนนั้นอื่นๆก็เป็นเลขเด่น คือนอกจากมันหาเลขดับได้ด้วย แล้วไอ้ ไอ้ที่ได้ตัวเดียวอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสเป็นเลขเด่นได้นะครับ มันยังขาดเลขอะไรอยู่เนี่ย เลขหนึ่งใช่ไหม อ่าหนึ่งนี่น่าจะเด่นที่สุดแล้วแหละ เพราะว่ามันไม่ได้มีเลขดับคำนวณได้เลยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าก็มาหมดนะ เลขเด่นคือคือดับเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่เลยเลขหนึ่งคือเด่น เด่นที่สุด ถ้าเป็นผมผมก็จะเอาหนึ่ง สอง สาม เก้า แปดเนี่ย ไปจับคู่กับไอ้ที่เราจะ เลขเลขสิบหลักสิบนี้เนาะ มันได้ห้าตัวก็ ถ้าเอาเลขหลักสิบห้าตัวหลักหน่วยห้าตัว ไขว้กันเป็นคู่ก็จะได้ ยี่สิบห้าตัวนะครับ ยี่สิบห้าตัวนี่มันยังน้อยไปหน่อยนะผมว่า ถ้าจะให้ดีนะครับสี่สิบเจ็ดตัว หลักสิบเจ็ดตัวหลักหน่วยเจ็ดตัวเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าเออเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าตัวกำลังดีนะครับ เพราะว่าเจ้ามือเขาจ่าย อ่าบาทละ ประมาณเก้าสิบนะครับเจ้ามือออนไลน์ อืม เนี่ยก็ถ้าซื้อสี่สิบเก้าตัวแล้วถูกบาทหนึ่ง เราก็ได้มาเก้าสิบบาทนะครับ ก็เนี่ยครับ สามารถอ่า อ่าตรงนี้นะครับสมัครแทงหวยนะครับเข้าไปได้ตรงนี้นะครับ เว็บนี้เขาจ่ายเร็วจ่าย จ่ายจริงนะครับ <laughs> ผมก็ใช้อยู่เนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับส่วนสูตรอื่นๆก็วิธีการดูก็เหมือนเหมือนกันนะครับ มาดูเลขเลขเด่นกันบ้าง เลขเด่นหลักสิบอ่ะเมื่อกี้หลักหน่วยก็เด่นหลักหน่วยแล้วกัน เด่นหลักหน่วยมันก็จะมีสูตรแบบนี้นะครับ แต่มันจะไม่แม่นเหมือนเลขดับ ก็เรียงกันไปนะครับ อันนี้เป็นสูตร กี่ตัวนะแปดตัวเลยนะครับ แปดตัวมาเลขเด่นนะครับ ก็คือในแปดตัวนี้มันจะมีเลขเด่นอยู่ ส่วนวิธีการก็เอามาชนเหมือนกันนะครับ แต่มันจะชนยากหน่อย เพราะว่าต้อง เอาทั้งหมดมา สมมุติเราเอาสิบสูตรใช่ไหมเราก็เอา ทั้งหมดสิบอันเนี้ยมานับดูว่ามีเลขศูนย์มีกี่สูตรศูนย์ก็มีหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหศูนย์นี่มีทั้งสิบสูตรเลย ก็แสดงว่าเลขศูนย์เนี่ยอาจจะเป็นเลขเด่น ก็คือเลขเด่นเลยแหละ เพราะว่าสิบสูตรเนี่ยคำนวณได้เลขศูนย์ทุกสูตรเลย แล้วก็มานับดูหนึ่งอ่ะหนึ่งอันนี้ไม่มีนะหนึ่ง หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า อ่าเลขเลขหนึ่งมีแค่ห้าสูตรนะครับแสดงว่าเลขศูนย์เนี่ยเด่นเด่นมากที่สุดละ นี่ก็คือวิธีการหาง่ายๆนะครับ พอเราได้มาเราก็ไปจับคู่กัน ก็จับคู่ไม่ยากเนาะเอาหลักสิบคู่หลักหน่วย เวลาซื้อก็ไม่ต้องกลับนะครับ อ่า ก็เข้าไปซื้อออนไลน์ได้นะครับตรงนี้ ใครสนใจอยากจะเข้ามาลองดูสูตรก็ดูได้เข้ามาดูได้ก่อนนะครับ ที่ สูตรหวยลาวนะครับ พิมพ์คำว่าสูตรหวย แล้วก็ตามด้วยลาวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเนาะจะได้คลิกเข้าไปดูง่ายๆนะครับ ก็หวังว่า จะมีประโยชน์กับเซียนหวยนะครับ คนรักหวยลาว ก็เข้ามาดูได้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ